บทที่ 18 สระบัววิค ตอเรีย พุทธศักราช 2533 บัวพันธุ์นี้หาดูยากในเมืองไทย แปลกตรงที่ใบกลมหนาเหมือนกระด้งยักษ์ ใบอ่อนสีชมพู มีหนามแหลมสีตองอ่อน ใบงุ้มห่อคล้ายรูปหัวใจ ปลายแหลมเชิดขึ้นเหนือน้ำ ค่อยๆบานยืดขยายออก มีรอยหยักให้น้ำขังหล่อเลี้ยงใบอ่อน รอยจะหายไปเมื่อใบขยายโตเต็มที่ ใบกว้างกลมใหญ่ แข็งแรง เหมือนกระด้งยักษ์สีเขียวมรกตลอยเหนือผิวน้ำ แมลงปอตัวแสดปีกดำ บินร่อนไปมาเหนือสระบัว บินโฉบเฉี่ยวอย่างอิสระเสรี แล้วบินถลาหายไปในพุ่มไม้ ลองเพ่งดูใบเขียวใสมรกตนี้ดู ให้จิตคลอเคลียด้วยจิตที่ผ่อนคลาย จิตจะใส ใจจะเย็นและกว้างตามใบบัว จิตจะผ่อนคลายและขาดจากความคิดติดตอมอยู่ จิตจะนิ่ง กายจะเบา นิ่ง สงบ เย็น เงียบ ใครต้องการบ้าง และแล้วเราให้ปัญญาบริสุทธิ์จากประสบการณ์ทางจิตเฉพาะตัวลอยออกมา ยอดปรารถนาของเราอยู่ตรงนี้เอง นักกวีไฮคึในสมัยเอโดะของญี่ปุ่น คือท่านบะโช แปลว่าต้นกล้วย ได้ฝากผลงานอมตะบทหนึ่ง เมื่อคริสตศักราช 1681 บทประพันธ์นี้เกิดจากกวีได้ประสบการณ์ทางจิต เมื่ออยู่กับบรรยากาศแห่งความสงบนิ่งจากธรรมชาติตอนนั้น แล้วสื่อออกมาเป็นไฮคึด้วยอักษร 17 พยางค์ 5 7 5 ผู้อ่านลองจินตนาการนึกภาพถึงบรรยากาศธรรมชาติของสระเก่าๆ ในความนิ่งสงบเงียบนั้น มีภาพการเคลื่อนไหวของกบกระโดดลงไป และเกิดเสียงของน้ำ เสียงนี้ดังก้องกังวาน ตามที่กวีได้สื่อให้เห็นรู้สึกตามไฮคึนี้แน่นอน ปืรึอิเคยะ คาวาซึทายิโคโมะ มิซึโนโอโดะ ขอผู้อ่านจงโชคดีกับจินตนาการแห่งสุนทรียารมณ์ได้ความสงบเกิดปัญญาด้วยบทไฮคึเพียง 17 พยางค์เท่านั้นเอง